ใจเย็นใจเย็น
แม่
กับคุณหญิงโส
คุณหญิงแม่ครับนพดลกลับมาแล้วครับแม่
ว้าย
สวัสดีครับแม่
นพดลโอ๊ย มาดูดปากแม่หน่อยลูก
เดี๋ยวแม่
ฮะ ทำไม
เป็นแม่ลูกกันเนี่ย
อีตอนเล็กๆหนูยังดูดแม่เลยอะ
เดี๋ยวแม่
ฮะ
อะไรดูดอะไร
ดูดนมแม่ไงล่ะลูก
ตกใจไปหมดแม่
อุ้ยหนูแม่ล้อเล่นอุ้ยตายนพดลหล่อมากเลยน่ารักเชียวจ้าลูก
แม่ครับ ลูกกลับมาแล้ว
แต่นั่งไหมลูก
ไม่นั่งก็ได้แม่
โอ้
เป็นยังไงบ้างแม่นับวันนับวันเนี่ยแม่ยิ่งสวยขึ้นสวยวันสวยคืนสวยไม่มีที่ติ
เป็นไงล่ะ สวยจะบอกว่าสวยไม่มีที่จุติใช่ไหม
แม่สวยยังไงลูกก็ต้องหล่ออย่างนั้น
ใช่ละลูก
สิ่งสำคัญกว่านั้นแม่แม่รู้ไหม
ทำไมล่ะลูก
ลูกออกไปข้างนอกกลับมาในครั้งนี้
ทำไม
ลูกไม่ได้กลับมาตัวคนเดียวด้วยครับ
อ๋อ รู้แล้วต้องมีของติดไม้ติดมือมาฝากเนี่ยนะเขาเลี้ยงลูกดีต้องมีของขวัญของขวากมาให้แม่ตลอดเวลาเลย
เอาอย่างนี้
อะไรลูก
ถ้าหากบอกจะไม่เซอร์ไพรส์
อะไรลูก
เป็นสิ่งที่แม่ต้องการและปรารถนามาโดยตลอด
อะไรอะลูกอย่าบอกนะ
เป็นสัตว์สองเท้า
ว้ายอย่าบอกนะตะขาบ
แม่ แม่อายุป่านนี้ตะขาบที่ไหนมีสองขาครับแม่
อ๋อเหรอนี่
เอางี้
อะไรล่ะลูก
แม่ไปดูเองส่วนนพดลจะเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน
สัตว์สองเท้าเซอร์ไพรส์แม่
ใช่แล้วแม่เป็นสิ่งเซอร์ไพรส์ที่แม่ต้องการ
จริงๆนะลูกนะ
สิ่งเนี้ยแม่ขาดมาแม่ต้องการถ้าหากแม่เจอคือแม่โดนเลย
แก้ว
งั้นไปอาบน
ไปก่อนนะแม่นะ
รอ้พี่อยู่นี่ก่อนนะ
ำเปิดแอร์เย็นๆนอนเลยนะลูกนะ
เดี๋ยวพี่
ครับแม่
ดูสิลูกหล่อเหลือเกิน
เข้าไปนานแล้วแก้วอยู่เฉยๆก่อนนะ
เดี๋ยว
อ้าวคุณนายแยะบาน
โอ๊ยบานเย็น
เอาบานเย็น
เย็นบานกูบานแต่ตอนเย็นๆหรือไงเช้ากูก็บานได้กูบานทุกเวลากูก็บานได้กูไม่ได้บานแต่ตอนเย็นๆหรอกนะเช้ากูก็บานกลางวันกูก็บาน
บานเย็น อ๋ อครับครับ คุณ คือว่า คุณนายใช่คุณนาย มา อ้าว ขอโทษนะคุณนายเมื่อวานตอแหลไม่พอเหรอมันตอแหลวันนี้ฝนตกใหญ่ยังตอแหลอยู่
กูเห็นแม่แต๋วเขาชอบกู
อ๋อเหรอเราต้องเต็มที่
กูเนี่ยจะมาอยู่เพชรแล้วนะ
เนี่ยจะฝนตกจะฟ้าร้องไม่เป็นไรเราต้องเต็มที่
นี่ชุดตัดมาใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยกูเหมือนว่าเอามาตากฝนนะเนี่ย
ประเดิม
แต่คุ้มกันไหม
คุ้มสิแม่เล่นให้ครูดูเล่นให้ครูดู
แต่คุ้มวันนี้งานไหว้ครูใช่ ยินดีที่สุดเลยเป็นเกียรติเดี๋ยวนะมึงชื่ออะไรเนี่ย
ครับ ผมชื่อถวยทอกถวยทอก
ไอ้ทอง
ไอ้ทอกกับพ่อผมชื่อไอ้ทอกครับ
เอ้ยทองโอ้โหนี่อยู่กับฉันมานานเป็นอะไรมีอะไรเลยลูกนี่
ครับคุณนาย คุณนาย ตอนนี้คุณนายกำลังจะโชคดีแล้วเหมือนตกถังข้าวสารเลยครับ
จริงๆเหรอ
คุณนายผมถามคุณนายหน่อยคุณนายรวยขนาดไหนมีเงินเท่าไหร่
โอ้โหมีเป็นพันๆล้าน
พันล้านตอนนี้ครับลูกชายคุณนายได้ลูกสะใภ้มีเงินเป็นแสนแสนล้าน
ทำไม ว้ายจริงๆเหรอรวยกับกูอีกเหรอ
ที่มีกี่ไร่ที่มีกี่ไร่
กูน่ะมีแค่หมื่นกว่าไร่
ลูกสะใภ้มีเป็นแสนไร่
ว้ายจริงๆเหรอ
นี่ที่นะอยู่ที่นี่อยู่กลางทะเลอยู่เกาะกลางทะเลราคาดีอยู่เกาะกลางทะเลนี่
ว้าย นี่ จริงๆเกาะช้างเกาะล้านเกาะม้าน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วที่เหลือเนี่ยยังไม่พอมีรถท่ารถทัวร์ด้วยกรุงเทพบางกอกบางกอกกรุงเทพคุณนาย
ว้าย ว้ายจริงๆเหรอโอ๊ย
แล้วนี่ลูกสะใภ้คุณนายเนี่ยมีงานโรงงานโรงสีนะโรงสีแถมมีโรงผีด้วยโรงผีเนี่ยซื้อหนึ่งโรงนะฝาโลงเวลาเผาเนี่ยไม่ต้องเอาไปไหนเขียนชื่อที่อยู่หย่อนตู้ไปรษณีย์ส่งชิงโชคก็จับฝาโลงนั้นได้แถมอีก4โรง
เดี๋ยวกัน เอาไปเผาพ่อมึงเหรอฮะ ไอ้บรรลัยไส้
ใจเย็นปัด
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ที่มึงบอกว่าลูกชายกูบอกมีสัตว์สองเท้า
ครับ ใช่ ลูกสะใภ้
เศรษฐี
ลูกสะใภ้
เศรษฐีรวยกว่ากูแล้วมึงรู้ว่าตอนนี้กูกำลังตกอับกูจนเลยกูไม่ค่อยจะมีแล้ว
เศรษฐีใหญ่ใช่ อ่ะ ชื่อใช่ ไม่ต้องจะไปเรียกลูกสะใภ้มา
เออ
คุณนายชื่อคุณนายแก้วชื่อคุณนายแก้ว
โอ้ย
แก้วมานี่แก้วมานี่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 แก้วเอ๊ะเดี๋ยวพี่บอกไว้ก่อนเลยนะแม่ผัวนี่เขาเป็นคนไม่ชอบคนพูดมากถ้าเกิดเขาถามอะไรแก้วเนี่ยตอบสองคำพอ
ตอบสองคำ
คำว่าจริงจ้ะ
จริงจ้ะ
ห้ามพูดอย่างอื่นเลยนะ
ได้
ไปเข้า คุณแม่คุณแม่ลูกสะใภ้มาแล้วลูกสะใภ้มาแล้วอ่ะคุณแม่ยืนล่างคุณแม่ยืนล่างลูกสะใภ้ยืนบนลูกสะใภ้ยืนบนลูกสะใภ้ยืนอ่ะคุณแม่หวัดดีลูกสะใภ้ด้วยหวัดดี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 
ฮะ โอ๊ ยสวัสดีคุณนายแก้วโอ๊ยไม่นึกไม่ฝันเลย
ลูกรวยกว่าแก้ว
โอ้สวยสง่างามมากเลย
จริงจ้าอย่างเดียวนะคุณนายครับผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับโอเค
เดี๋ยวกูจะทำความรู้จักกับลูกสะใภ้
คุยเลย โอเคครับ
เชิญนั่งก่อนนะคะมันจะไม่สะอาดสะอ้านอีฉันต้องขอโทษด้วยคุณนายแก้วเจ้าขาคือว่าจะหาว่าอีฉันเนี่ยละลาบละล้วงเลยนะอีฉันนั่นก็คุณนายเก่าดูสง่างามมากเลยเป็นลูกผู้รักมากดีใช่ไหมคะ
จริงจ้ะ
นี่จะถึงจมน้ำจมเนื้อนี่เราก็ว่าเลี้ยงลูกมาไม่ผิดจริงๆคุณนายขาไอ้ที่รถเนี่ยวิ่งบางกอกกรุงเทพเนี่ยทุกสายเลยเป็นของคุณนายใช่ไหมคะ
จริงจ้ะ
ว้ายโอ๊ยสนามบินสุวรรณภูมิของคุณนายใช่ไหมคะ
จริงจ้ะ
อ้าว โยพุทธยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกแม่แต่เว้ยหนูบอกแล้วเนี่ยถ้ามีลูกชายแม่เจ๋วต้องมีอย่างนี้นะต้องรวยสมน้ำสมเนื้อกันจะได้ไม่เสียชื่อโอ้ยแล้วก็ ทรัพย์สินเงินทองที่นาที่ไร่เป็นแสนๆไร่จริงไหม
จริงจ้ะ
จริงอะ แล้วก็โลงสีโลงผีเยอะๆเนี่ยจริงไหมจ๊ะ
จริงจ้ะ
แล้วที่พูดฉันมาทั้งหมดเนี่ย คุณแก้วไม่มีเลยใช่ไหมคะ
จริงจ้ะ
จริงจ้ะ
คุณแม่
มึงกล้าโกหกกูเหรอ กล้าโกหกกูเหรอ
ด้วยความโกรธของคุณนายบานแย้มเมื่อรู้ลูกสะใภ้เป็นคนจนครับท่านผู้ชมจึงตบไปบนหน้าของลูกสะใภ้
กูนึกอยู่แล้วเชียว กูเสแสร้งแกล้งถามมึง คนอะไร มึง
คุณแม่
แล้วจะมีปัญญารวยอย่างนี้ รูปร่างมึงโอเค แต่การแต่งเนื้อแต่งตัวของมึง กูดูแล้วเนี่ย มันไม่คู่ควรกับลูกกูเลย อ๋อ นี่มันคงจะรู้ข่าวว่านพดลลูกของกูเนี่ย เป็นลูกคุณหญิงบานแย้ม มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย หมายจะเกาะลูกกูกินเหรออีแก้วฮะ
ไม่จ้ะ
ไม่ทำไมไม่พูดจริงจักจริงจักล่ะฮะ อ๋อนี่คงจะใช้มารยาสาไถ แม่แต๋วขอโทษด้วยนะ ที่ต้องเปลี่ยนบุคลิก เพราะผู้หญิงเดี๋ยวนี้ มัน180เล่มเกวียน กูขอถามมึงหน่อยอีแก้ว สภาพของมึงเนี่ย เที่ยวเกาะผู้ชายกินไปทั่วได้ยังไงฮะ มึงเห็นลูกชายกูหล่อ รวย แต่เสียใจด้วยที่มึงเจอแม่ผัวเช่นกู กูจะบอกมึงให้นะอีแก้ว คนอย่างมึงน่ะ มักใหญ่ใฝ่สูง อยากจะมีผัวร่ำผัวรวยเหรอ มึงคิดผิด อ้อ แต่ลืมไปนี่ กูถามมึงคำหนึ่ง มึงไปเจอลูกชายกูเนี่ย กี่วัน กี่ชั่วโมงกี่วินาทีวะ ฮะ
แก้วเจอคุณนพดล1 วันจ้ะ
1 วัน กูมาเพชรบุรีเนี่ยจะ10 เที่ยวแล้วกูยังไม่เคยชายตาให้ผู้ชายเลย นี่เจอ1 วัน พีกายให้ลูกกูแล้วเหรอ มึงไม่ใจง่ายเกินไปไงเหรอ อีแก้ว กูจะบอกมึงให้นะ แล้วก็ฟังกูชัดๆเห็นว่าเป็นลูกผู้หญิงด้วยกัน กู ก็ไม่ได้ร้ายเกินไป แต่กู จะบอกมึงว่าสะใภ้ของกู กูมีลูกเพียงคนเดียว คือนพดล หากแม้ว่าจะมีสีสะใภ้ทั้งที ต้องรวยเทียบเท่ากับกูหรือไม่กระสูงกับกู ส่วนมึงฟังชัดๆนะ ฟังไว้นะลูก ฟังไว้ทั้งสองหู บ้านกูเนี่ย คนหน้าบางนะอยู่ไม่ได้ จะอยู่ได้ก็คนหน้าหนาเท่านั้น นอนประตูออกไป นี่ดีนะมาด้วยกัน ถ้าเป็นแถวนี้แล้วก็จะฉีกเนื้อซะเลย ทุเรศ โถ รวยเหรอ
โอ้ อนาถ วาสนา
ไม่ต้องมาข้ามควรไป ออกจากบ้านกูไป
แก้วนี้เกิดมา ยากร้าย แม่ผัว ไม่รักเป็นลูกสะใภ้ ดูเขา ไม่มีเหตุผล
มึงว่ากูเหรอ
คงอยู่ที่นี่ กันไม่ได้ เขาคงไม่ชอบสะพาย จน
ไป เห็นไหม คนดีๆ ฉันชอบ แต่คนใจง่ายอย่างมันฉันไม่ชอบ มีหนำซ้ำไม่ได้รวยด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว วิตายแล้ว ตอนนี้อีแก้วไม่อยู่ เหลือแต่ลูก ทำยังไงดีล่ะ ถ้าอีแก้วไม่อยู่ถ้าเกิดนพดลเขาถามจะทำยังไงดีเนี่ยทอกเอ้ย ทอก มาหาแม่เดียวสิลูก
คุณนายเรียกผมทำไมครับ
นพดลน่ะเขาหลับอยู่หรือเปล่า
ใจเย็นๆคุณนพดลกำลังอาบน้ำเสร็จแล้วครับคุณนายเดี๋ยวผมจะเรียกให้นะครับคุณนาย
เร็วๆเข้าไม่ใจร้อน
คุณนพครับคุณนพคุณแม่เรียกครับ
มาแล้วครับแม่
คือ
แม่
โถ
อ้าว
ชุดเมื่อกี้ก็สวยแล้วไปเปลี่ยนตากฝนทำไมล่ะไอ้หนู
มันเปียกมาแล้วแม่ เปียกยันข้างใน
อีข้างใน มันมาเดี๋ยวแม่ถอดซักให้ลูก
เดี๋ยวแม่ค่อยไปซักข้างหลังก็ได้ว่าแต่
คือ
ไปไหนแล้วล่ะครับแม่
หาใครลูก
แก้วไง
แก้ว
แก้วแม่รู้จักกับแก้วแล้วหรือยัง
รู้จักเรียบร้อยแล้วล่ะลูก
แก้วคือนั้นคนนั้นคือคนรักของลูกเองครับแม่
คนรัก
ใช่แล้วแม่
นพดลฟังแม่นะลูกนะ อีแก้วมันเป็นคนรักของลูก แต่มันไม่ใช่คนรักของแม่
หมายความว่ายังไง
แม่ใส่ถามทุกสิ่งทุกอย่างมันโกหกตอแหลแม่ตลอดแม่ก็เลยบอกว่าแก้วเอ้ยแม่น่ะรักหนูลูกรักแม่ก็รักอีแก้วเขาอยู่ไม่ได้ไปเลย
แก้วไปแล้ว
ไปแล้วลูกไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ
ถ้าหากแก้วไปแล้วนบจะอยู่ทำไมนบจะตามหาแก้วแก้ว
น
แก้วกลับมาก่อน
พดลเดี๋ยว
จริงจ้า จริงจ้า
จริงจ้าสติในหายมึงจะมาจริงจ้าจริงจ้าตอนนี้
เอาทำไม เอา แกลูกสะใภ้กับลูกชายไปไหนแล้วครับ
กลัวด่าอีแก้ว
ครับ
และตอนนี้นพดลเขารู้
เอา
แก้วมาอยู่แก้วมันหนีไปนพดลไปตาม
ตามเมีย รักเมียมากกว่าแม่
มาดูนี่ไอ้ทองเอ้ยจะทำยังไง
ตายหาแล้วสมบัติแม่จะเอาไปไว้ไหนแล้วเนี่ย
สมบัติกูต้องเป็นพันพันล้านกูจะยกให้ใครก็นอกจากทอกกับลูกกู
นั่นสิครับ เอาเฮ้ย คุณนายจะยกให้ผมให้ตอนไหนครับ
ตอนกูตาย
ตอนตายอ้าวงั้นเชิญมึงจมกองเงินเดี๋ยวกูไปแหละ
ว้ายทอกเล่าแม่ด้วยสิลูก นพดลทอกเอ้ย
แก้วกลับมาก่อน
คุณดอบรอด้วย
ไป
คุณดอบรอด้วย
แก้วรอพี่ด้วยแก้ว
คุณนพรอผมด้วย คนอะไร
แก้วกลับมาก่อนแก้วฟังพี่ก่อนนะแก้ว
ไปเดี๋ยวนี้ คุณนพใจเย็นอย่าเพิ่งไป
แก้วรอพี่ก่อน ไป
โอ๊ย ด้วยความรักของนพดลครับรักแก้วด้วยใจจริงหาได้รักด้วยความที่แก้วคนจน
หยุดก่อนนะแก้ว พี่ไม่รู้ ว่าเหตุการณ์อะไร มันทำให้แก้ว ต้องหนีออกจากบ้านมาเช่นนี้แต่แก้วฟังพี่บ้าง นึกถึงยามที่เรามีความสุข ยามที่เรารักกัน ความรัก ที่พี่มอบให้กับแก้วมาโดยตลอด แก้วคุยกับพี่ก่อนใจเย็น อย่าเพิ่งรีบหนีพี่ไปไหนแก้วก็รู้ ว่าพี่รักแก้วมากเพียงใดพี่อยู่ไม่ได้ถ้าหากขาดแก้วไป จำไว้นะหลังจากนี้แก้วอย่าหนีพี่ไปไหนอีกขอให้แก้วเชื่อใจพี่เถิด
แก้วขอโทษ
ทีหลังก็ใจเย็น
คุณนพ ถอยไปอยู่ด้วยจนผมก็อยู่
ยังจะตามมาอีกเหรอ
ไม่อยากอยู่กับความรวยของคุณนายแล้ว
ปล่อยปะ
เสียงอะไรมา
เอ้ย
เอางี้
ทำไงดีนะ
ออกไปดู
เดี๋ยวเคลียร์เอง คุณนพมีเศษสักบาทหนึ่งไหม
ไม่ได้
ทำอะไร
ลักษณะจะมีคนมาขอเงิน
เอ้ย
อะ
จะให้กูแค่บาทเดียวเหรอ
ไม่ใช่เหรอเอาคุณนายไม่อยู่บนกองเงินกองทองแล้วครับ
เขาว่าอย่างนี้ทอก
อะไรอีกอะมีอะไร อะไร
มึงไม่รู้อะไรเมื่อสักครู่เนี้ย
อะไรครับคุณนาย
กูต้องลองใจ
อ๋อลองใจลูกสะใภ้เพราะจะได้รู้ว่าลูกสะใภ้รักหรือเปล่า
สิ ใช่นะสิ
ผมไปจัดการให้นะครับคุณแม่ใจเย็น
เรียกลูกมันเรียกลูกมา
นบ คือตอนนี้คุณแม่เขามาคุยด้วยเขาบอกว่าเมื่อกี้เขาแค่ลองใจลูกสะใภ้
ลองใจอย่างนั้นเหรอ
ใช่เขาอยากรู้ว่าลูกสะใภ้น่ะรักจริงหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ให้แม่เข้ามาคุยกับคุณนพก็แล้วกัน
เข้ามาเข้ามา
คุณแม่ครับเชิญคุยเลยครับเชิญ
ขอบใจมากนะลูกนะ
ครับครับได้
ไม่รู้จะเอาหน้าไปว่าอายก็เดี๋ยวจะเอาหน้าไป
ครับไม่ต้องอายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อายกัน
คุณแม่เอาแต่ขั้นพอดีครับไม่ต้องตอแหลมากครับ
หนู นพดลลูก
แม่
ไม่รังเกียจแม่เหรอลูก
ผมไม่ได้รังเกียจแม่
ทำไมล่ะลูก
แต่สิ่งที่แม่ทำแม่ก็รู้ว่าผมรักแก้วมากแค่ไหนแม่ก็รู้ ทำไมล่ะครับแม่
ทำไม
ทำไมไม่ต้องไล่แก้วออกมาด้วย
รักคนอื่นมากกว่าแม่หรือไงฮะ
เอา คุณนายลืมไปหรือเปล่าว่ามาทำอะไรครับมาทำอะไรใจเย็นๆฮะ
เดี๋ยวใครนะใครเดินกลางร่ม ใครเดินกลางร่ม
เอามาให้รางวัลเหรอครับมาให้รางวัล
เปล่ากูจะขยืมร่มเขา
อ๋อเหรอ
ตัวกูเริ่มเขียวแล้ว
บ้าแล้วทนไปเถอะแหมทำเพื่อ
นพดล
ครับแม่
คือว่า แม่ไม่ว่า ลูกจะรักใคร แม่ก็ต้องรักด้วยที่แม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อลูกนะลูกนะแม่เนี่ยจะมีสะใภ้ทั้งทีถ้าลูกไม่รักแม่จะไม่รักมันเป็นไปได้ยังไงล่ะลูกแม่เลี้ยงลูกมาแม่ก็ต้องตามใจที่แม่ทำเมื่อสักครู่แม่ไม่เคยโกหกเลย
ครับแม่ เดี๋ยวแม่ เสียงสูงนะครับ
คือแม่ลองใจลูกคนที่จะเป็นสะใภ้แม่แม่ต้องลองใจว่าอยู่กับแม่ได้หรือเปล่าจะเข้ากันได้หรือเปล่าลูก
ลองใจ อ๋อ คือการจะรักใครชอบใครสักคนหนึ่ง
ใช่ลูก
แม่ก็ต้องพิสูจน์ความรักว่าจะหนักแน่นแค่ไหนในความรัก
ก็ใช่ ว่ารักลูกจริงหรือเปล่า
แก้วแก้วรู้ไหม
จ๋าพี่
เหตุการณ์เมื่อสักครู่เนี้ยแม่เนี่ยเขาไม่ได้ดุด่าว่าแก้วจริงๆเขาแค่ลองใจแก้ว
แม่ลองใจแก้วเหรอ
ใช่
นี่นพดล
แก้วมานี่มานี่
เดี๋ยวขอคุยเป็นการส่วนตัวกับหนูหน่อยนะ
ครับแม่
คือว่าที่แม่ถามมาเนี่ย แม่จะเล่าความจริงให้ลูกฟังก็ได้แต่ครั้งก่อนนะแม่ก็เป็นเศรษฐีแต่แม่นะไปเสียการพนันเยอะ แม่ก็กู้ยี่ยืมสินคุณนาย เป็นเพื่อนกับแม่ คือว่าโสรณี แม่ยืมมาแค่10 กว่าล้านเอง
10 กว่าล้าน
ใช่
แม่
ทบต้นทบดอกก็เกือบ20 ล้านเขามาทวงแม่แม่ก็บอกว่าหนี้สินนะแม่ล้มละลายแล้วเขาแงะไปเห็นรูปถ่ายของลูกเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านนพดลเป็นลูกของแม่จริงช่วยแม่ได้ไหมฉันก็บอกว่าได้คือเอานพดลนะไปขัดดอกเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอานพดลนะ เป็นสามีแล้วแม่ก็ตบปากรับคำเขาไปแล้วนะลูก
แม่ ทำไมแม่ไม่บอกนพดลมาบ้าง
แม่
ทำอย่างนี้เปรียบเสมือนคุมถุงชนนะแม่
ลูกจะว่าแม่ชั่ว แม่ยินดี ตอบลูกได้เสมอ
และจะทำยังไงในเมื่อตอนนี้นพดลมีคนรักอยู่แล้วก็คือแก้ว
ถ้าเกิดว่าลูกไม่แต่งงานกับคุณหญิงสุรณี บ้านตึกคอนโดที่เจ้าอยู่ ก็ต้องเป็นของเขา หรือว่านพดล จะให้แม่ไปเบกหน้าขอทาน
แม่ครับแม่
อยู่บ้านหรูๆไม่ได้เลย
แม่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 ใจเย็นก่อนนะแม่
แม่อยากจะ
นพดลเข้าใจนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่พูดมา เอาอย่างนี้ก่อนนะ ถ้านพดลตัวคนเดียวนพดลเนี่ย จะไม่ปฏิเสธแม่เลยแต่คือตอนนี้นพดลมีคนรักอยู่แล้วก็คือแก้วสิ่งเนี้ยแม่จะถามนพดลคนเดียวไม่ได้ แม่ต้องถามแก้วด้วยนะครับว่าแก้วเขาจะยินยอมไหม
ได้จ้ะลูกถ้าเกิดลูกยินยอมเดี๋ยวแม่จะถามหนูแก้วเขานะลูก
ครับแม่ ครับแม่
ค่อยคุยค่อยๆคุยค่อยๆคุย คุณนาย
โอเค
มาคุยกับแก้วจะไป คอมเมนต์นี่
คุณแม่
ไหว้พระเถอะลูกแก้วแม่ขอโทษด้วยนะที่แม่ทำไปเมื่อสักครู่นี้แม่นะฮะได้ตั้งใจไหมที่แม่ทำนะแม่หวังว่าหนูคงเข้าใจหัวอกคนแม่ก็ห่วงลูกเป็นของธรรมดาจะมีสีสะใภ้ทั้งทีถ้าเกิดว่าลูกชายแม่ไม่รักแม่ไม่ชอบแม่ก็จะ แม่ก็คนเป็นแม่นะลูก
เอาอย่างนี้ดีกว่าที่คุณนายมาหาแก้วเนี่ยมีธุระอะไรพูดมาตรงๆเลยดีกว่าครับ
ไม่อ้อมเนาะ
ไม่ต้องอ้อมค้อมเลย
คือว่าแก้ว คอนโดที่ฉันอยู่เนี่ย ฉันน่ะเป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะแยะเลย แล้วฉันก็ตบปากรับคำว่าจะเอานพดลเนี่ยแต่งงานเขา ถ้าเกิดว่าเขาไม่แต่งงาน เขาจะต้องมายึดคอนโด แก้ว ถ้าเกิดแก้วอะ
จ้ะแม่
รักนพดล ก็สงสารแม่ แม่จะขอยืมนพดล ไปแต่งงานกับคุณหญิงตัวนี้แค่7 วันนะลูก จะได้ไหมแค่7 วันแล้วแม่จะมาคืนให้เลยเลยลูกเนอะ
แก้วตัดสินใจดีๆนะแก้ว
ไม่เป็นไรจ้ะแม่ เพื่อพี่นพดล แก้วยอมจ้ะ
แก้ว
แก้ว
ขอบใจมาก <laughs> ไปลูกนพดลไปลูก
แก้ว
แก้วเอานะไป7
แก้ว
วันเท่านั้นพี่คิดว่าคุณนายต้องรับปากตามไปเดินทางกลับกันแก้ว